ตามลำธารบนภูเขาที่มีป่าไม้และอากาศเย็นชุ่มชื้น เช่นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในอดีตจะพบเขียดแลวหรือกบทูด กบภูเขาที่มีขนาดใหญ่อันดับ2ของโลกอยู่ทั่วไป แต่ในปัจจุบัน ยากที่จะพบเห็นในแหล่งธรรมชาติ
พ่อเคยเล่าให้ผมฟังว่าความไวของเขียดแลวนั่นคือไวมากเลยถ้าคนไม่ชำนาญนี่เขาจะจับไม่ได้ กลางวันนี่เขาจะขึ้นไปอยู่บนดอยกลางคืนเขาจะลงมาหาไอ้น้ำที่มีทรายแล้วก็มาวางไข่
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านก็ทรงเป็นห่วงว่าราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลจะไม่มีอาหารโปรตีนบริโภคเพียงพอ ทรงพิจารณาเห็นว่าเขียดแลวเป็นสัตว์ประจำถิ่นหายาก และมีรสชาติอร่อยชาวบ้านนิยมบริโภค และก็ปริมาณก็ลดน้อยลงกลัวว่าจะสูญพันธุ์ ก็เลยมีพระราชสวนีว่าให้หน่วยงานราชการร่วมกันจัดหาพื้นที่เพาะและก็ขยายพันธุ์เขียดแลวแล้วก็นำไปปล่อยคืนธรรมชาติเพื่อให้ชาวบ้านมีแหล่งโปรตีนเพียงพอในการบริโภค นี่คือเป็นที่มาของโครงการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์เขียดแลวแบบธรรมชาตินะ คือโครงการนี้ก็เป็นการเพิ่ม แหล่งโปรตีนให้กับชุมชนเหมือนกับฝากไว้ในธรรมชาติเพราะว่าเราเลี้ยงแบบปล่อยนะฮะไม่เป็นภาระของคนใดคนหนึ่งแต่ว่าทั้งชุมชนต้องร่วมกันดูแล แล้วก็ร่วมกันจัดการโครงการถึงจะสำเร็จ
พวกผมนี่แหละจะเป็นคนที่อนุรักษ์ไว้ว่าไม่ต้องจับถ้าเห็นแล้วก็ปล่อยให้มันโตๆอนาคตถ้าว่าขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเราก็ค่อยจับมาเผื่อว่าคนที่ไม่รู้จักเราจะได้แนะนำว่าท้องถิ่นของเราก็มีอยู่นะอย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ